เปิดประตูสู่กกต
เปิดประตูสู่ กกต
เปิดประตูสู่ กกต. เลือกตั้งระดับชาติ
เลือกตั้งท้องถิ่น
เป็นหน้าที่ของคนไทย
ทำความเข้าใจกับเรื่องราวเหล่านี้ กับรายการเปิดประตูสู่กกต.
ดำเนินรายการโดย นันประภัส เฉลิมสินหิรัญ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเปิดประตูสู่กกต.ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภาค่ะนันประภัสเฉลิมสินหิรัญรับหน้าที่ดำเนินรายการนะคะจากการทุกๆวันอาทิตย์ช่วงบ่ายสองโมงครึ่งถึงบ่ายสามโมงกับเรื่องราวการทำงานของกกต.ค่ะ คุณผู้ฟังคะในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ยนะคะ ก็มีการลงนามบันทึกข้อตกลงของสำนักงานกศน.ซึ่งปัจจุบันนี้คือกรมส่งเสริมการเรียนรู้นะคะ เมื่อก่อนนี้ก็เรียกว่าการศึกษานอกโรงเรียนเนาะ ก็มีการลงนามกับทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง แล้วก็ตั้งจัดตั้งเป็นศูนย์ส่งเสริมประชาธิปไตยเพื่อให้การดำเนินงานต่างๆ การเผยแพร่ความรู้ต่างๆนั้นไปถึงกลุ่มเป้าหมายได้มากขึ้นนะคะ ซึ่งก็เน้นย้ำค่ะเกี่ยวกับเรื่องของความรู้ ความเข้าใจในเรื่องของประชาธิปไตยนะคะ เรื่องของความรู้เกี่ยวกับการเลือกตั้ง พอดำเนินงานมาได้สักระยะหนึ่งเขาก็จะมีการประเมินมาตรฐานของศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยค่ะ แล้วก็มี แปด จังหวัดที่ผ่านการคัดเลือก สสปชต.ดีเด่นระดับประเทศนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะคุยกับหนึ่งในแปดจังหวัดนั้นนะคะ ที่ได้รับการคัดเลือกเป็นสสปชต.ดีเด่นระดับประเทศ นั่นก็คือที่สสปชต.เมืองเก่า อำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย ซึ่งเราได้รับเกียรติจากคุณคงวุฒิ คุณธนเศรษฐ์นะคะ ประธานศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตย ตำบลเมืองเก่า อำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย มาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องนี้ และตอนนี้คุณคงวุฒิอยู่กับเราค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ก็ยินดีด้วยนะคะที่ได้เป็น เอ่อ สสปชต.ดีเด่นระดับประเทศนะคะ อยากให้เล่าถึงความเป็นมากันสักนิดหนึ่งดีไหมคะว่าตอนที่มีการจัดตั้งศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยที่จังหวัดสุโขทัยเนี่ยมันเป็นยังไง แล้วตัวคุณคงวุฒิเนี่ย เออ ต้อง ต้องถามพื้นเพก่อนดีกว่า ก่อนจะมาทำศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยนี่คุณคงวุฒิทำอะไรมาก่อนเลย
เอ่อผมเองก็เปิดร้านอาหารนะครับ เปิดร้านอาหารอยู่ที่เอ่อตำบลเมืองเก่านี่แหละครับ
ค่ะ
แต่ว่าด้วยด้วยใจที่มีมีใจอาสาจิตอาสานะครับ
ค่ะ
ก็เห็นว่าศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยเนี่ยที่ตัวย่อว่าสสปชตเนี่ยน่าจะเป็นอีกบทบาทหนึ่งที่ช่วยส่งเสริมระบอบประชาธิปไตยนะครับผมเองก็เลยมีจิตอาสาที่จะเข้ามาร่วมทำงานโดยจิตอาสาไม่มีผลตอบแทนนะครับ
ค่ะ
เป็นว่าเข้ามาเป็นกรรมการบริหารในศูนย์เนี่ยสักระยะหนึ่งแล้วครับจนประธานคนก่อนเขามีมีเหตุผลส่วนตัวที่ไม่สามารถสามารถจะรับหน้าที่นี้ได้ แต่ก็ยังเป็นที่ปรึกษาให้กับทางศูนย์อยู่นะครับ ก็ได้ผมผ่านการคัดเลือกจากคณะกรรมการให้ขึ้นมาเป็นประธานได้ประมาณสักสามปีแล้วครับ ประมาณนี้ครับครับ
อ๋อ ค่ะ
ครับก็เป็นช่วงโควิดพอดีนะครับช่วงนั้น
แล้วพอ อ๋อ
<laughs> ครับครับ
ค่ะแต่ว่าด้วยความที่ทำกิจกรรมมานะคะ แล้วก็เป็นที่รู้จักของชุมชน เพราะคนที่จะมาทำสสปชตนี่ส่วนใหญ่ก็จะมาจากจิตอาสาเนาะ แล้วก็ทำงานเพื่อชุมชนกันโดย
ครับผม
โดยส่วนใหญ่เลย พอเล่าที่มาได้ไหมคะว่าตอน
ครับ
ตอนที่ก่อตั้งเป็นสสปชตที่ ที่ ที่สุโขทัยเนี่ยเป็นยังไง
ครับครับตอนก่อตั้งสสปชตนี่ก็สุโขทัยทางกกต.ก็มองมองเห็นนะครับศักยภาพของกศนนะเมื่อก่อนเป็นสกศนตอนนี้เป็นสกลใช่ไหมครับว่าน่าจะมีบทบาทในในเรื่องของการรวบรวมพลคนจิตอาสาเนี่ยเข้ามาร่วมขับเคลื่อนเพื่อที่จะประชาสัมพันธ์ให้องค์ความรู้ในระบอบประชาธิปไตยให้ชุมชนให้ชาวบ้านได้เกิดความเข้าใจในการที่ต้องรักษาสิทธิ์และใช้สิทธิ์ของตัวเองเนี่ยครับก็ได้รวบรวมบุคคลจิตอาสาเข้ามาทำงานในศูนย์นะครับแต่โดยแล้วสุโขทัยเนี่ยมันมีมีมีทั้งหมดเก้าอำเภอทั้งหมดนะครับแต่ที่มีความสำเร็จเป็นอย่างอย่างมากเลยนี่ก็คือศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยในจังหวัดสุโขทัยเนี่ยเก้าอำเภอเนี่ยเรามีศูนย์รวมทั้งหมดณปัจจุบันตอนนี้เนี่ยเจ็ดสิบสามศูนย์เข้าไปแล้วนะครับส่วนศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยตำบลเมืองเก่าเราเนี่ยอยู่ในเขตอำเภอเมืองซึ่งอำเภอเมืองนี่มีสิบศูนย์นะครับมีสิบศูนย์แล้วก็จะมีอำเภออื่นๆอีกแปดอำเภอเนี่ยมีอำเภอคีรีมาศสิบศูนย์อำเภอบ้านด่านลานหอยนะเจ็ดศูนย์นะครับอำเภอศรีนครห้าศูนย์อำเภอกงไกรลาศนะสิบเอ็ดศูนย์อำเภอสวรรคโลกสิบสี่ศูนย์แล้วก็อำเภอศรีสัชนาลัย สิบเอ็ด ศูนย์นะครับศรีสำโรง ทุ่งเสลี่ยมอีกห้าศูนย์รวมแล้วเนี่ยทั้งหมด ในจังหวัดสุโขทัยนะศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยเรามี ทั้งหมดเจ็ดสิบสามศูนย์แล้วนะครับแต่ ของ การพัฒนาศูนย์แต่ละศูนย์เนี่ยก็เป็นเป็นการส่งเสริมและก็ช่วยขับเคลื่อนไป ไปด้วยกันนะครับเพียงแต่ว่าศูนย์ จะมีกิจกรรมที่แตกต่างกันไปเพราะแต่ละพื้นที่ก็อาจจะ ใช้กิจกรรมของ ของแต่ละพื้นที่เนี่ยที่มี โอกาสให้เราเข้าไปให้ความองค์ให้ให้ความรู้กับชาวบ้านให้ความรู้กับชุมชนได้ก็จะเข้าไปในกิจกรรมนั้นๆที่มีในชุมชนนะครับ ก็ทำให้การขับเคลื่อนเราไปค่อนข้างดีครับ
อืม อ๋อค่ะก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่เรารู้อยู่แล้วว่าวัตถุประสงค์เนี่ยเราอยากจะขับเคลื่อนเรื่องขององค์ความรู้เกี่ยวกับประชาธิปไตยยิ่งเข้าถึงประชาชนได้มากเท่าไหร่นั่นหมายถึงว่าประชาชนของเราเนี่ยมีความเข้าใจในระบอบการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขกันมากเท่านั้นนะคะแล้วก็
ครับผม
เน้นเน้นย้ำในเรื่องของกระบวนการมีส่วนร่วมสร้างโครงการต่างๆนะคะตอน
ครับ
ตอนที่ตอนที่จัดตั้งเนี่ย เราก็ต้องระดมคนเหมือนกันเนาะเพื่อที่จะมามีมีเป็นสตาฟตอนตอนตอนระดมระดมคนนี่เป็นยังไงคะ
ครับผม ตอนระดมคนก็จะ มีหลายๆภาคส่วนนะครับที่ได้ได้ เข้ามาให้ ให้ให้ความสนใจแล้วก็มาร่วมกันคิดก่อตั้งการ ตั้งศูนย์เพื่อที่จะพัฒนาเนี่ยนะครับก็ได้ได้หลายภาคส่วนนะจะเป็นในส่วนของ ท้องถิ่นแล้วก็ส่วนของกศน.ส่วนของจิตอาสาที่ทำอยู่ใน กลุ่มชมรมต่างๆอสมชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยว และชมรมโฮมสเตย์นะครับซึ่งผมเองก็เป็นประธานโฮมสเตย์อยู่ด้วยนะครับที่ขับเคลื่อนกันในพื้นที่เนี่ยก็ได้เข้ามา ลงเป็นคณะกรรมการแล้วก็ได้คัดสรร นะบุคคล นะครับที่จะเข้ามาช่วยบริหารศูนย์เนี่ยณตอนนี้กรรมการเราก็มีทั้งหมดยี่สิบห้านะครับยี่สิบห้าท่านนะครับก็ประกอบไปด้วย ประธานรองประธานนะครับเหรัญญิกนะครับแล้วก็ ปฏิคมนะเราขับเคลื่อนกันเป็นระบบนะครับแล้วก็มีได้หลายภาคส่วนนะครับให้ ให้โอกาสในการที่เราจะเข้าไป เสริมในกิจกรรมของการให้ความรู้กับชุมชนน่ะเขาก็ยินดีให้เราเข้าไปมีกิจกรรมร่วมครับ
อ๋อค่ะก็ถือว่าเป็นเป็นเรื่องที่สำคัญเลยแล้วแล้วปกติเวลาในในสมาชิกที่อยู่ในศูนย์เนี่ยมันจะมีหน้าที่อะไรใครกันบ้างคะเราเราจัดแบ่งกันยังไงคะ
ก็จะมีหน้าที่ในเรื่องของ เลขาก็จะ ทำงาน สอดคล้องกับทางกลุ่มทางศูนย์นะครับเกี่ยวกับรับ แผนงานนโยบายแล้วก็ เก็บบันทึกข้อมูลนะครับ ส่วนปฏิคมเรานี่ก็จะมีการ ทำบัญชมบัญชีแล้วก็เก็บรายละเอียดในการทำกิจกรรมด้วยนะครับ ก็จะ มี งานที่เราแบ่งกันเป็นหลายภาคส่วนนะครับว่าเป็นการรวบรวม งานในศูนย์นะครับเพื่อจะที่จะให้มีการประชุมมีการ นัด ทำกิจกรรมนะครับซึ่งการประชุม เราก็จะมีเดือนละครั้งนะครับทุกๆเดือนเราได้มีการคุยกันนะครับ ว่าการส่งเสริม ให้ความรู้เนี่ยไม่ไม่เฉพาะในช่วงที่จะมีการเลือกตั้งหรือใกล้เลือกตั้งเราจะทำอย่างต่อเนื่องนะครับ เพื่อให้วันที่เราจะต้องลงไปขับเคลื่อนให้ มีสำนึกมีจิตสำนึกในเรื่องของการรักษาสิทธิการใช้สิทธิ์เนี่ยในช่วงมีการเลือกตั้งเนี่ยจะได้ไม่ต้องไปเร่งรัดในช่วงนั้นเพราะเรา ก็จะหากิจกรรม ในชุมชนที่มีไม่ว่าจะเป็นด้านงานประเพณีการประชุมชุมชนอสมอะไรต่างๆเราก็จะเข้าไปมีส่วนร่วมนะครับโดยการแบ่งงานกันทำครับ
อืมค่ะคราวนี้มาในส่วนที่เราได้รับนะคะบอกว่าเป็นสสปชต จัดกิจกรรมหรือว่าผลงานดีเด่นเนี่ยค่ะกิจกรรมหรือโครงการที่ทำเนี่ยมีโครงการอะไรบ้างคะขออยากให้เล่าโดยละเอียดสักนิดหนึ่งอะค่ะว่าเป็นยังไง
กิจกรรมขับเคลื่อน ศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยตำบลเมืองเก่านะครับเช่นการรณการรณรงค์ให้ออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงนะครับในแล้วก็การรณรงค์เกี่ยวกับการ ที่จะไม่ใช้สิทธิ์เนี่ยคุณจะ ทำให้ระบอบประชาธิปไตยเสียหายและตัวคุณเองก็ จะ ไม่ได้มีส่วนร่วมหรือไม่ได้ รับผิดชอบในเรื่องของ การ ช่วยขับเคลื่อนเนี่ยก็เป็นหน้าที่พลเมืองนะครับ ก็จะทำให้การทำงานเรา ได้ ไปในทิศทางเดียวกันนะครับ
อืมค่ะอยากอยากให้พอพอเล่ากิจกรรมได้ไหมคะอย่างอย่างเช่นเราทำโครงการอะไรยังไงแล้วประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมยังไงเราดึงเราดึงประชาชนเข้ามาในกิจกรรมของสสปชตยังไงอะค่ะ
กิจกรรม ที่มีส่วนร่วม เกี่ยวกับ ทางชุมชนเรามีมีกิจกรรมการประชุม มีการ นัด ทำประชาคมต่างๆอะไรเนี่ยทางคณะกรรมการของศูนย์เราก็จะเข้าไป ให้องค์ความรู้นะครับโดยเราจะประสานไปทาง สำนักงานกกต.ด้วยนะครับเพื่อให้มาเสริมแล้วก็มาช่วยกันให้ความรู้กับชุมชนนะครับ แล้วก็คณะกรรมการของเราก็จะมีการ อธิบายนะมีทั้ง กลุ่มมีโต๊ะมีกลุ่มอุปกรณ์หรือเอกสารต่างๆเนี่ยไว้แจกให้กับชุมชน นะครับแล้วก็ได้ให้เจ้าหน้าที่ที่มีองค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการรักษาสิทธิ์การใช้สิทธิ์ของเรามีประโยชน์ยังไงในระบอบประชาธิปไตย ก็ให้เจ้าหน้าที่เราได้ทำหน้าที่นะครับ
อ๋อค่ะ และตัว ตัวกิจกรรมหรือโครงการที่ทำให้เราได้รับเป็นสสปชตดีเด่นนี่คือโครงการไหนยังไงอะคะ
น่าจะเป็นโครงการหลายๆโครงการที่เราทำต่อเนื่องนะครับมีกิจกรรม ให้ให้กับกลุ่ม ของแต่ละชุมชนแต่ละหมู่บ้านนะครับที่เราได้ไปมีส่วนร่วมแล้วก็ทำให้การ ส่งเสริมและพัฒนาในพัฒนาให้ พลเมืองนะครับการการการเป็นพลเมืองระบอบประชาธิปไตยเนี่ย ทุกคนตื่นรู้แล้วก็ ให้ความสำคัญ ที่จะมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงเท่าที่เรา ได้ทำแต่ละครั้งในการประเมินออกมาก็จะเป็นที่น่าพอใจนะครับในการ ที่ประชาชนมีความเข้าใจออกมาใช้สิทธิ์กันนะครับ
อืม ค่ะ ก็ และ และตอนนั้นคือประชาชนมีความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของโครงการต่างๆตรงนี้ยังไง เรา เราได้มีการสอบถามไหมคะ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็อาจจะสนใจไม่เหมือนกันเนาะ แล้วยิ่ง
ครับผม
เวลาชาวบ้านทำมาหากินเนี่ยเขาก็จะนึกถึงเรื่องของชีวิตเขาก่อนเป็นอันดับต้นๆเนาะ การดึงเข้ามาให้ ให้สนใจในเรื่องของการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตยเนี่ย คือมันยากไหมยังไง
มัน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 ก็ต้องอาศัยรอจังหวะโอกาสที่ทาง ชุมชนทาง ชาวบ้านเนี่ยมีมีกิจกรรมครับเราต้องอาศัยในช่วงที่เขามีกิจกรรมแล้วก็มีการนัดรวมคน มีมีประชุม ในภาคส่วนอื่นๆเช่น โรงเรียนวัดนะครับแล้วก็ ประธานชุมชน กลุ่ม ต่างๆในชุมชนที่เขามีกิจกรรมรวมรวมตัวกันเนี่ยเราจะเข้าไปเสริมนะครับเพราะเข้าใจอยู่ว่าแต่แต่ละคนแต่ละท่านมีอาชีพส่วนตัวมีอาชีพหลัก โอกาสที่เราจะนัดมาร่วมกิจกรรมมาทำกิจกรรมกับเราโดยตรงหรือเฉพาะเนี่ยค่อนข้างที่จะหาโอกาสยากนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องมองโอกาสของภาคงานภาคส่วนอื่นๆที่เขามีในพื้นที่ครับ เราก็จะขอเข้าไปแจมแล้วก็เสริมในเรื่องของ องค์ความรู้ ประชาธิปไตยนะครับการเป็นพลเมือง ในระบอบประชาธิปไตยต้องปฏิบัติตนปฏิบัติตัวยังไงอะไรต่างๆนะครับก็ถือโอกาสในงานต่างๆหรือการประชุมต่างๆนี่ครับเข้าไปทำกิจกรรมที่เราทำครับ
อืม ค่ะ
คือครับ
ก็จริงๆ จริงๆ น่าจะมีกิจกรรมแล้วก็โครงการเยอะอยู่นะ เพราะว่ากลุ่มเป้าหมายในการที่จะเข้ามาดูหรือมาทำงานกับสสปชตเนี่ยก็
ครับผม
ก็จะมีหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มนักเรียนหรือกลุ่มชาวบ้าน เราแยกไหม เราแยกกลุ่มเป้าหมายหรือเปล่าคะ หรือยังไง
เอ่อกลุ่มเป้าหมายถ้าเป็นกลุ่ม กลุ่มชาวบ้านเราก็จะ เราก็จะแยกครับแยกแยกในส่วนเรื่องของการประชุมประจำเดือนของ ทางท้องถิ่นนะครับแล้วก็การประชุมของอสมอะไรเงี้ยก็จะแยกส่วนแต่ถ้าทางโรงเรียนเราก็จะเข้าไปโรงเรียนต่างหากนะครับเพราะในพื้นที่จะมีหลายๆโรงเรียนนะครับโรงเรียนมัธยมโรงเรียนประถมนะครับเพื่อที่จะแยกส่วนในการให้ความรู้นะครับเพราะว่า คนแต่ละกลุ่มเนี่ยการทำความเข้าใจเราจะได้เตรียมตัวในการเข้าไปให้องค์ความรู้ในแต่ละภาคส่วนนะครับ
อ๋อค่ะ
ครับผม
แล้ว แล้วเวลาที่เราทำงานตรงนี้ค่ะ จริงๆแล้วเชื่อว่าเราคงจะต้องมีภาคีเครือข่ายเนาะในการทำงาน นอกเหนือจากกกต.แล้วเรายังมีภาคีเครือข่ายที่มาช่วยการทำงานกับสสปชต.หลาย
ครับ
หลาย หลายหน่วยงานไหมคะ โดยเฉพาะหน่วยงานภาครัฐของเรา หรือว่ารวมไปภาคเอกชนด้วยก็ได้นะคะ
ครับหน่วยงานภาครัฐหน่วยงานภาคเอกชนก็ ให้ ให้โอกาสเราทำงานได้ค่อนข้างคล่องตัวนะครับอย่างเช่นชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวในชุมชนนะครับแล้วก็ ชมรมโฮมสเตย์นะครับ ชมรม อื่นๆที่มีในในท้องที่นะครับอย่างเช่นการ ทำงานท่องเที่ยวนะครับก็จะให้โอกาสในเรื่องของ กิจกรรมที่เขามีเราเข้าไปมีส่วนร่วมด้วยนะครับแล้วก็งาน ประเพณีในพื้นที่นะครับที่มีเป็นรายเดือนรายปี ทำให้เราได้ขับเคลื่อนอย่างต่อเนื่องนะครับ
อืมค่ะ แล้วหลังจากที่เราได้รับรางวัลนะคะ และ เอ่อ เขาเรียกว่าสสปชตดีเด่นระดับประเทศแล้วเนี่ย เรามีแนวคิดในการที่จะต่อยอดหรือว่าพัฒนางานของเรายังไงต่อไปบ้างคะ
ก็ คิดว่า เราจะต้อง ให้ความรู้ความเข้าใจได้ถูกต้องเกี่ยวกับการปกครองในระบอบ ประชาธิปไตย คน เพิ่มเติมไปในทุกกลุ่มนะครับ แล้วก็การเป็นพลเมืองคุณภาพการมีส่วนร่วมในทางการเมืองเนี่ย ก็อยากให้ กรรมการคณะกรรมการทุกท่านให้ความใส่ใจแล้วก็เข้าไปมีส่วนร่วมในชุมชนทุกๆกิจกรรมที่มีนะครับ แล้วก็ให้แต่ละคนได้เสนอแนวคิดนะครับเกี่ยวกับการขับเคลื่อนงานของสสปชตในพื้นที่เราต่อไปครับ
ค่ะ จากที่ผ่านมาเนี่ยเราได้รับงาน เอ่อ เขาเรียกว่าได้รับความร่วมมือทั้งจากหน่วยงานภาครัฐ แล้วก็หน่วยงานภาคเอกชนใช่ไหมคะ คราวนี้เวลาที่เราจะถ่ายทอดองค์ความรู้
ครับผม
หรือว่าเวลาที่เราสร้างหลักสูตรขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรพลเมืองคุณภาพเงี้ยค่ะ เราหาวิทยากรมาบรรยายจากไหนยังไงอะคะ
เอ่อเราจะประสานวิทยากรจาก เอ่อหน่วยงานของของภาครัฐอย่างกกตเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ประสานให้ให้ท่านช่วย จัดหาแล้วก็ช่วยแนะนำนะครับแล้วก็จะมี สถานศึกษานะครับที่เขา มีองค์ความรู้ในด้านนี้ครูบาอาจารย์ก็จะ เข้ามาเสริมให้องค์ความรู้ได้นะครับก็มีวิทยากรในพื้นที่เราเรามีหลายท่านอยู่ครับ
ค่ะ แล้วก็พอตอนที่ถ่ายทอดให้กับกลุ่มเป้าหมายฟังแล้ว
ครับ
เรามีการวัดผลไหมว่ามีผลตอบรับจากการที่เขามาเข้าร่วมโครงการของสสปชต.แล้วเขาเข้าใจมากน้อยแค่ไหนอย่างไรอะคะ
ครับครับมีมีการวัดผลครับมีใบประเมินผลให้ให้แต่ละท่านที่ได้เข้ามารับฟังแล้วก็ได้ได้ประเมินผลในการเข้าทำความเข้าใจนะครับเราก็ได้เก็บใบประเมินผลนั้นไว้ ไว้ประเมินนะครับว่าแต่ละครั้งเรา ได้ได้ผลประมาณเท่าไหร่นะครับ
อืม ปกติแล้วบรรยายอย่างเดียวหรือเปล่าคะ หรือว่าเราสร้างเป็นโครงการกิจกรรมที่แบบมี เรียกว่าเหมือนเวิร์กช็อปอะไรอย่างเงี้ย มี มีลักษณะแบบนั้นด้วยหรือเปล่า มี มีหลายแบบไหม
มีครับมีกิจกรรมด้วยครับมีหลายแบบครับมีกิจกรรมเวิร์กช็อปด้วยแล้วก็กิจกรรม เกี่ยวกับการสันทนาการด้วยอะไรด้วยนะครับก็ทำให้สวนเสหาคือไม่ไม่เฉพาะทำกิจกรรมของสสปชตอย่างเดียวเราจะเข้าไปร่วมกับกิจกรรมที่เขามีครับ ก็ทำให้การการเสริมองค์ความรู้เนี่ยไม่ไปไม่ใช่เฉพาะ ความรู้ที่เราเติมเพียงแต่ว่าเราเข้าไปเสริมใน ในกิจกรรมของภาคส่วนต่างๆ ก็ทำให้ ไม่ไม่ ไม่เกิดการจำเจที่ต้องอยู่กับการเรียนรู้เรื่องนี้โดยตรงนะครับก็ทำให้ เราได้โอกาสอย่างที่อย่างที่บอกอย่างที่เรียนบอกนะครับว่าเราได้โอกาสจากหลายภาคส่วน ให้โอกาสเราทำงานครับผม
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นการทำงานร่วมกันนะคะ ซึ่งแต่ละกลุ่มเป้าหมายเมื่อสักครู่นี้เราก็ถามไปแล้วนะคะ เรามีทั้งกลุ่มเป้าหมายที่เป็นชาวบ้าน
ครับผม
เรามีกลุ่มเป้าหมายทั้งที่เป็นเด็ก แล้วก็เยาวชน เพราะฉะนั้นรูปแบบของ ของการสร้างกิจกรรมก็จะมีความหลากหลายถูกไหมคะ ก็อันนี้อันนี้เป็น
ครับผม
เป็นการออกแบบของสสปชตเอง หรือว่าการทำงานร่วมกันกับทางกกตอะคะ
เป็นการออกแบบของสสสปจตตำบลเมืองเก่าครับแล้วก็ทำงานประสานกับทางกกตไปทุกครั้งที่เราทำกิจกรรมครับ
โอ้ค่ะ อย่าง อย่างกิจกรรมที่
ครับผม
ที่ ที่กลุ่มเป้าหมายถ้าเป็นเด็ก เอ่อ ความต่างกับกลุ่มเป้าหมายที่เป็นชาวบ้านยังไงอะคะ
เอ่อเพื่อนเด็กก็จะ มีคำถามจากความอยากจะเข้าใจอยากจะเรียนรู้ต่างๆของเด็กเนี่ยก็จะมีค่อนข้างเยอะนิดนึงแล้วก็ทำให้บรรยากาศในการให้ความรู้เนี่ยจะคึกคืนหน่อยนะครับกับเด็กนะครับแต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่นี่ก็จะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่จะแสดงความเห็นกันบ้างแต่ไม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 ่เหมือนทาง เด็กนะครับเด็กจะดีกว่าเยอะนะครับ
อืม
ครับ
แล้ว แล้วเท่าที่ เท่าที่ เท่าที่ได้ ได้จัดกิจกรรมมาเนี่ย เราเห็นเด็กๆเข้ามามีส่วนร่วม และเขามีความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของโครงการต่างๆที่สสปชตสร้างขึ้นมามากน้อยแค่ไหนคะ
ก็ก็มีความเข้าใจครับมีความเข้าใจเพิ่มขึ้นเยอะแล้วก็เด็ก ก็ให้ความสนใจมาเพิ่มขึ้นนะเท่าที่ดูในในพื้นที่นะครับเพราะว่าการเลือกตั้ง แต่ละครั้งเนี่ยเขาก็ได้เห็นภาพอยู่ก็ทำให้อย่างน้อยเนี่ยในการที่ทางเด็กได้เรียนรู้ก็ได้เป็นกระบอกเสียงไปให้กับ ครอบครัวให้กับคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายที่บ้านนะครับ
ค่ะ เอ๊ะ
ครับ
งั้น งั้นถามอีกอันหนึ่งแล้วกันว่าในโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยมองว่าการมีสสปชตเนี่ยเป็นประโยชน์กับประชาชนในพื้นที่ยังไงบ้างคะ
ผมว่าสสปชตศูนย์ส่งเสริมประชาธิปไตยที่มีในแต่ละพื้นที่เนี่ย มีส่วนสำคัญเลยนะครับในการช่วย เติมระบอบประชาธิปไตยสร้างความเข้าใจให้กับชาว ทุกคนนะครับที่อยู่ในระบอบประชาธิปไตยมีความเข้าใจ นะครับเป็นการทำงานเสริมได้ค่อนข้างดีครับอยากให้ แต่ละพื้นที่และทุกพื้นที่นะครับ มีภาครัฐสนับสนุนแล้วก็ให้โอกาสสสปชตเข้าไปร่วมทำกิจกรรม ในทุกๆกิจกรรมเพื่อที่จะให้องค์ความรู้ในกิจกรรมที่ท่านทำนะครับก็คิดว่าเป็นอีกหน่วยงานหนึ่งนะครับที่ช่วยขับเคลื่อนระบอบประชาธิปไตยได้ค่อนข้างดีครับ
ค่ะ สุดท้ายนี้มีอะไรอยากจะฝากไว้เกี่ยวกับเรื่องราวของการมีส่วนร่วมของประชาชนในการในเรื่องของการเมืองการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเชิญเลยค่ะ
ครับผมท้ายสุดนี้ก็อยากจะฝากไว้เกี่ยวกับหลักการ การเป็นพลเมืองในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยครับ ควรเคารพศักดิ์ศรีและ ความเป็นมนุษย์ของเรานะครับเรามีเรามีศักดิ์ศรีเรามีสิทธิ์เรามีเสรีภาพนะกฎ กฎหมายหรือกฎกติกาของสังคมเนี่ยที่ตั้งไว้ก็อยากให้ พวกเรานะครับ ได้ปฏิบัติแล้วก็กระจายให้ผู้อื่น ได้เห็นความสำคัญนะครับจะทำให้การปกครองในระบอบประชาธิปไตยเราผาสุกมากขึ้นครับ
ค่ะ วันนี้ก็เชื่อว่าได้รู้จักกับการทำงานของสสปชตกันมากขึ้นนะคะ โดยเราจะหยิบยกสสปชตในเขตพื้นที่ต่างๆ ซึ่งก็จะมีหลักการการทำงานเนี่ยคล้ายคลึงกัน แต่ว่าสิ่งที่วันนี้เราพามาเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของสสปชตหนึ่งในแปดที่ได้รับรางวัลนะคะ ดีเด่น ก็ต้องขอบคุณท่านประธานศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตย ตำบลเมืองเก่าจังหวัดสุโขทัย คุณคงวุฒิคุณธนเศรษฐ์นะคะ ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้ และคุณผู้ฟังคะ เปิดประตูสู่กกตเนี่ยมีประจำนะคะ วันอาทิตย์ช่วงบ่ายสองโมงครึ่งถึงบ่ายสามโมงก็ติดตามกันได้ประจำเลยนะคะ วันนี้ตัวคุณคงวุฒิ คุณธนเศรษฐ์ และโฟนนันประภัสเฉลิมสินหิรัญคงต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ ครับครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ติดตามรายการเปิดประตูสู่กกตทางสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภาเป็นประจำทุกวันอาทิตย์เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบห้านาฬิกาครับ
เมื่อมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการเลือกตั้งผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งสามารถหาคำตอบได้ที่สายด่วน หนึ่งสี่สี่สี่ คณะกรรมการการเลือกตั้งพร้อมอำนวยความสะดวกส่งตรงข้อมูลให้ถึงมือประชาชนก่อนออกไปใช้สิทธิ์กันนะคะตามที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งได้เปิดให้บริการสายด่วน หนึ่งสี่สี่สี่ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในการติดต่อสอบถามข้อมูลการเลือกตั้งและข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเพื่อรองรับการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นและผู้บริหารท้องถิ่นกรุงเทพมหานครและเมืองพัทยาและส่งเสริมการเป็นพลเมืองโดยเปิดให้บริการตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีสำหรับประชาชนที่ต้องการทราบข้อมูลเกี่ยวกับข้อกฎหมายระเบียบและแนวทางปฏิบัติต่างๆที่ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านให้ข้อมูลนั้นทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งจะดำเนินการแจ้งข้อมูลให้ทราบในวันถัดไปทางหมายเลขโทรศัพท์ที่ได้แจ้งไว้นอกจากนี้สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งยังได้เพิ่มช่องทางบริการตอบข้อมูลข่าวสารต่างๆผ่าน Facebook Fanpage สายด่วน หนึ่ง สี่สี่สี่ รู้จริงเรื่องเลือกตั้ง และเว็บไซต์รู้ก่อนเลือกตั้ง ดอท คอม ให้ประชาชนได้เข้าถึงข้อมูลเกี่ยวกับการเลือกตั้งสมาชิกสภาเมืองพัทยา นายกเมืองพัทยา สมาชิกสภากรุงเทพมหานคร และผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร เพื่อให้แน่ใจได้ว่าทุกคำถามมีคำตอบ ทุกคำตอบเราติดตามด้วยความใส่ใจ ก่อนออกไปใช้สิทธิ์เลือกผู้แทนที่ดี มีความสามารถมาพัฒนาท้องถิ่นของเราต่อไปนะคะ